ลูกอย่าลืมนะว่านี่ ไม่มี กองบุญกองไหนที่จะใหญ่เท่ากับกองบุญในพระพุทธศาสนา ศาสนาอื่นศาสดาอื่นก็สอนคนเป็นคนดีก็สาธุ แต่ไม่มีกองบุญกองไหนที่ใหญ่ครอบสามแดนโลกธาตุเหมือนกองบุญในพระพุทธศาสนา แต่ถ้าทำผิดบาปก็หนักครอบสามแดนโลกธาตุเหมือนกัน อย่างนั้นหลวงปู่จึงไม่คิดที่จะทำบาปด้วยประการทั้งปวง ไม่ว่าเทศกาลเข้าพรรษาออกพรรษาในพรรษานอกพรรษาเสมอต้นเสมอไปด้วยการสร้างคุณงามความดีไม่มีคำว่าขาดตกบกพร่องนี่คือตัวบทกฎหมาย ของ ฝ่ายทางด้านพระ ฝ่ายทางด้านสมณะ ก็คือพระวินัย พระวินัยตัวนี้มันไม่เหมือนที่ตัวบทกฎหมายทางโลกนะ ถ้าใครทำผิด ไม่ประพฤติปฏิบัติตามบาปอกุศลก็เข้าครอบครองในใจ มันก็แก้ไขไม่ได้ เพราะบาปได้ทำแล้วนี่ยาพิษกลืนกินเข้าไปแล้วไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ นั่นอาบัติเล็กน้อย สามารถแก้ไขได้ด้วยการแสดงอาบัติแต่บาปอกุศลที่กระทำไปแล้วมันแก้ไขไม่ได้ เข้าใจไหม เหมือนกับผ้าของเขียวปั๊บนี่ เป็นบาปแล้ว เหมือนกับฉัน อาหาร เลยเที่ยงไปเป็นเวลาวิกาล นรกทุกคำคืน ผ้าของเขียวขุดดินดาหญ้า นรก ทุกขณะจิตที่คิดนึกตึกตองในการกระทำ เธอคิดได้เธอแสดงอาบัติปั๊บ ในการแสดงอาบัติก็คือ ผมจะไม่กระทำสิ่งที่ ผิด พระวินัยอีก ขอให้สงฆ์รับทราบ แต่พวกเราไม่คิดอย่างนั้น สักแต่ว่าแสดงแล้วก็มาทำต่อ แม้นผู้ที่ตั้งใจนี่ ทำไปแล้วปุ๊บ สำนึกผิดไปแสดงอาบัติ กินข้าวเวลาวิกาล ฉันข้าวเวลาวิกาล ฉันของเคี้ยวของฉันที่พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติ พูดดินดายะ เธอสำนึกผิดจึงไปแสดงอาบัติ กับหมู่กับคณะสงฆ์ หมู่ก็รับเธอเข้าหมู่เข้าคณะได้แต่กรรมที่เธอทำมันไม่ได้พ้นไปไหนนี่ บาปอกุศลที่ทำแล้วมันจะติดในหัวจิตหัวใจของพวกเธอต่อภพต่อชาติไม่มีวันที่จะจบสิ้น หรือใครจะเถียงอีก ยาพิษที่กลืนกินเข้าไปแล้ว บาปส่วนบาปนะบุญส่วนบุญ น้ำกับน้ำมันเข้ากันไม่ได้ อย่างนั้นหลวงปู่จึงมีเจตนาตั้งแต่บรรพชาใหม่ๆว่าจะไปแสดงอาบัติกับคณะสงฆ์ที่เมืองนิพพาน ที่มหาปรินิพพาน ขนาดนั้น ความเคารพเทิดทูน สละเป็นสละตายขนาดนั้นเราเนี่ย และเล็กๆน้อยๆนี่ตั้งแต่ที่ก้าวแรกออกบรรพชาไม่มีคำว่าผิด ไม่กล้าทำ เพราะเคารพ ไม่กล้าบิดเบียนจากความเป็นจริง ไม่กล้าแปลพระวินัยไปในทางที่เลว บัญญัติห้ามก็คือจบตรงนั้น ไม่ได้เอาพระวินัยมาแปลเพื่อหาอยู่หากิน หลวงปู่ไม่ใช่เปรตใช่ผีนี่ หลวงปู่ไม่ใช่ผีบ้าที่จะพวกทำลายศาสนานี่